I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ต้องชนะเพื่อไปต่อ เมืองไทยตั้งเป้าสยบนิโค ล่าฝันชิงเข็มขัด ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เมืองไทยยังคงสไตล์พูดน้อยศอกหนักพร้อมอัดนิโค เพิ่มความมั่นใจไต่เข้าใกล้ชิงเข็มขัดแชมป์โลก ปลื้มได้มีส่วนร่วมในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง อัดแน่นด้วยดาวดัง ขุนศอกผีดิบเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยแกร่งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากบุรีรัมย์อยู่ในช่วงมั่นใจเก็บชัย สอง ไฟต์ติดกวาดโบนัสรวมไป เจ็ดแสน บาท พร้อมตามล่าชัยชนะไฟต์ที่สนามเจอกับ King of the North นิโคคาริโล มวยบู๊สนุกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยหวังเก็บชัยให้ได้เพื่อทำอันดับขยับเข้าไปลุ้นท้าชิง เข็มขัดแชมป์โลก ONE มาครอง ในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี เก้า เมืองไทยใช้ไม้เด็ดศอกเต็มแรงน็อกกุหลาบดำสจเปียกอุทัยแบบหมดสภาพ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเป็นเท่าตัว พร้อมเดินหน้าต่อสู้เป้าหมายระดับโลกที่วาดฝันไว้ ไฟต์ล่าสุดที่ผมชนะน็อกยก สาม กุหลาบดำได้ดีใจมากครับ เหมือนได้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง ผมอยากมีโอกาสได้ไปชิงแชมป์โลกเหมือนคนอื่นบ้าง การเอาชนะด้วยศอกลูกเก่งทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองยังมีดีอยู่ มั่นใจตัวเองว่าแรงกำลังทุกอย่างยังดี พร้อมพัฒนากลับไปสู่ฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ผมมีความมุ่งมั่นเต็มที่ อยากกลับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง อยากกลับไปยืนจุดเดิมให้ได้ครับ กลับมารอบ สาม เมืองไทยต้องวัดพลังกับนักสู้ต่างชาติอีกครั้ง โดยยอมรับว่านิโคเป็นนักสู้ฝีมือดีพอตัว แต่ตัวเองได้เตรียมแก้มือไว้พร้อมแล้ว นอกจากนั้นยังมีลูกศอกเป็นอาวุธเด็ด ถ้าคู่ชกเผลอประมาทมีโอกาสร่วงแบบไม่ครบยกแน่นอน ชัยชนะไฟต์นี้มีความสำคัญต่อเมืองไทยมาก นอกจากจะเปิดโอกาสได้ลุ้นไปลุย ONE แชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง ยังอาจได้เข้าใกล้ความฝันที่จะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทมาพาดบ่าด้วย นอกจากนั้นยังหวังได้โบนัสอีกครั้ง เพื่อเติมเต็มสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวอีกด้วย ตอนนี้แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทเปลี่ยนมือไปเป็นของโจนาธานแฮกเกอร์ตี ผมคงขอเวลาทำฟอร์มให้ดีอีกสักพัก วันข้างหน้าถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะสู้ครับ ผลแพ้ชนะยังไงว่ากันอีกทีครับตอนนี้อันดับผมยังไม่ติดใน ranking แต่ถ้าไฟต์นี้ผมชนะนิโคได้ ผมจะมีสิทธิ์ไต่ทำอันดับขึ้นไปลุ้นชิงแชมป์เข็มขัดได้ไวกว่าเดิม นอกจากนั้นผมยังอยากได้เงินโบนัสอีกครั้ง เพื่อสร้างบ้านให้กับครอบครัว ไฟต์นี้ผมตั้งใจมากครับ การได้เป็นส่วนหนึ่งในศึกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง ทำเอาเมืองไทยอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ โดยหวังจะเห็นแฟนมวยเข้าไปชมเกมแน่นขนาดเต็มสนาม และพร้อมพิสูจน์ฝีมือที่เฝ้าฝึกซ้อมมาเดือนกว่าให้ทุกคนได้เห็นกันแล้ว สำหรับศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที อย่าพลาดชมกันนะครับ